สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่ 18 มิถุนา 2564 นะครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมคอกควายผมเองครับเนี่ยคอกควายเล็กๆครับ เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงมาได้ 2-3 ปีครับณอารักษ์คอกควายไทยสายพัฒนานะครับ บ้านหนองอารักษ์ หมู่ 15 ตำบลโคกสะอาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ข้างบนนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับติดตั้งอยู่ข้างบนหลังคานี่แหละครับ แผงควบคุมโซลาร์เซลล์นะครับ ยึดง่ายๆครับไม่มีอะไรมากมายครับผมเนี่ย ติดตั้งเองครับช่วยๆกัน ประหยัดไปเยอะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำความสะอาดคอกเลยครับจะรกๆหน่อยนึง มีควายอยู่7ตัวครับผมมีทั้งแบบเก่าแบบใหม่ครับคอกควายผสมผสานกันไป ตอนนี้ ลุงวิเชียรนะครับแกเอาควายออกให้แล้วครับผมเพราะผมมาช้า ประมาณปกติประมาณ 3:30 ประมาณเด็กนักเรียนเลิกเรียนครับ จะเริ่มปล่อยควายออกไปเลี้ยงแล้วครับ เนี่ยครับผม บริเวณแทะเล็มนะครับ พื้นที่ประมาณ 5 ไร่ครับ ปล่อยเป็นทุ่งหญ้าไว้สำหรับแทะเล็มนะครับผม แต่ถ้าโครงการโคกหนองนามาขุดก็จะเสียพื้นที่ไปประมาณ3 ไร่เศษครับ แต่ไม่เป็นไรก็ทำใจแล้วครับเพราะอยากได้โครงการ ส่วนแปลงตรงนี้ก็ยังไม่ได้ไถนาเลยครับเก็บไว้ก่อน เป็นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์ไปก่อนครับ เก็บไว้ไปเรื่อยๆไหนควายอยู่ไหนเนาะครับเนี่ย ผมมาไม่ทันเมื่อกี้ ตาก็ปล่อยควายให้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม เลี้ยงแบบ บ้านๆครับ ควายบ้านแต่ก็ถือว่า ตั้งใจทำครับผม อาจจะยังไม่ค่อยถูกตาถูกใจเท่าไหร่ ค่อยเป็นค่อยไปครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะปลูกหญ้า สวีทจัมโบ้นะครับพอแล้งจัดปล่อยควายลงกินเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือเลย ส่วนนี้ข้าวปากกาอำปืนนะครับเนี่ย ปากกาอำปืนนะครับงอกแล้วครับผม กำลังขึ้นมาอย่างสวยเลยครับ เนี่ยครับนู่นควายอยู่นู่นครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ เมื่อก่อนเป็นที่ทำนาเนี่ยครับผมเลิกปลูกข้าวมาหลายปีแล้ว หันมาทำเป็นทำเลเลี้ยงสัตว์ดีกว่าเป็นควายของตัวเอง โน่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปพบกับคุณลุงวิเชียรป๋าวิเชียรของเรานะครับผม นี่ครับ เลี้ยงควายมืออาชีพครับ จากชัยภูมิครับคลิปที่แล้วบอกว่ามาจากเพชรบูรณ์บอกผิดมาจากชัยภูมิครับ นี่ครับเป็นผู้จัดการคอกของผมครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมทำอะไรครับน่ะ
ดูควาย
เดี๋ยวพาไปดูควายหน่อยครับผม เนี่ยครับโอ้โหมีอุปกรณ์ประจำตำแหน่งด้วยนะครับเนี่ย ปล่อยมานานหรือยังครับเนี่ย
15 กว่าเนี่ย
ประมาณ15 นาฬิกาใช่ไหมฮะ ตามไปดูกันดีกว่านะเด็กๆหันมามองหน้ากันแล้วครับ เป็นแปลงธรรมชาตินะครับเนี่ยเป็นหญ้าธรรมชาติครับปล่อยให้มันแทะเล็มไปครับ รอดูว่าพื้นที่โคกหนองนาเขาบอกเขาจะมาทำมาถึงประมาณนี้ครับ เนี่ย คราวที่แล้วผมก็ลองขุดคลองไส้ไก่ ทำเองอะไรเองปรากฏว่ามันตื้นเขินครับโน่นบ่อทางโน้น ว่าให้ควายลงอาบเดี๋ยวนี้ไม่ลงเลยมีแต่หอยคันครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูควายหน่อยครับผม กระเป๋าสวยนะครับนะ เด็กมองกันเต็มเลยครับ ดูแพงโกล่าผมปลูกไว้ร่วม ปีที่2นะครับนะปีนี้โผล่ เพียบมาเลยครับปีที่แล้วมองไม่เห็นอะไรเลยครับปีนี้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แสดงว่า น่าจะหลากหลายปัญหานะครับ กำลังสวยเลยครับกำลังขึ้นสวยแต่ว่า ถ้าโคกหนองนามาก็ต้องยกพื้นที่ให้เข้าไปครับ เลยต้องดิ้นรนหาที่ใหม่ปลูกที่ใหม่ เดี๋ยวป๋าแนะนำควายหน่อยครับผม เนี่ยครับ ในกระเป๋านี่ส่วนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์การเคี้ยวหมากนะครับป๋าก็ชอบเคี้ยวหมาก <laughs> ใช่ไหมป๋า <laughs> ชอบกินหมากครับ นี่มันนี่เลยครับป๋าเชิญทางนี้เลยครับ นี่ครับ ป๋ารักควายมากครับ ต้องได้ดู
ว่า
นั่นเนี่ยครับผม
เก้า เก้า
เนี่ยธันวาครับ คนนี้ธันวานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่คนนี้ตัวนี้ธันวา พี่กับน้องครับนะน้องโตกว่าแล้ว
ไปกลับไปแล้วไปทางรถไป
เนี่ยครับ กินหญ้ากันอย่างมีความสุข บริเวณรั้วรอบมิดชิดอยู่ครับผมมีลวดหนามมีอะไรให้อยู่ครับ
อ๋อ นั่นละ
ครับ บางครั้งก็ปล่อยแล้วก็นั่งดูอยู่ฝั่งนู้นเลยครับเพียงแต่ว่าวันนี้ก็เดินเดินดูหน่อยครับ มีแต่โคลนครับช่วงนี้ไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลย ก็ดีไปอย่างหนึ่งครับ ป้องกันพวก แมลงบินพวกยุงต่างๆ เป็นวิธีแบบธรรมชาติครับ นี่เลยแม่คอกของเราแม่ทองคูณครับกำลังแทะเล็มหญ้าแพงโกล่าอย่างอร่อยอร่อย ทองคูณ ทองคูณเอ้ย เนี่ยครับ แม่ทองคูณของเรา สวยนะครับแต่เตี้ยครับ <laughs> เสียอย่างเดียวนางเตี้ยไปเนี่ยนี่ก็ผสมหยกจูเนียร์ไว้นะครับ รอดูว่าเป็นยังไงครับ จะติดไหม ผ่านไปหนึ่งรอบแล้วครับ ผสมมาตอนประมาณสงกรานต์น่าจะสองรอบแล้วครับเนี่ย เนี่ยเป็นหญ้าแพงโกล่าแปลงแพงโกล่านะครับสำหรับแทะเล็มเนี่ย ฝนตกหนักครับเมื่อวานเนี่ย กลับมา ฟื้น เขียวขจีขึ้นมาเลยจะใส่ปุ๋ยก็เกรงว่าจะเสียไปเปล่าๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาขุดแล้วครับ ทางอำเภอยืนยันมาแล้วว่าเดี๋ยวจะมาขุดให้แน่ๆ ส่วนด้านข้างเป็นป่าทำเลเลี้ยงสัตว์พันกว่าไร่นะครับ มีหมาจิ้งจอกด้วยนะครับ เดี๋ยววันดีคืนดีผมจะอัดคลิปเสียงหมาจิ้งจอกให้ฟัง ส่วนนี่เลยครับ แม่พูนซับครับผมแม่พูนซับ แม่พูนซับควายตัวนี้ซื้อมาไม่แพงครับ ซื้อมา 30,000 กว่าครับ ผสมมาให้พร้อม นี่ครับ ควาย130บวกครับ ตัวนี้ก็น้องเนียงละออครับผมเนียงละออ สองตัวนี้เขาจะอยู่เป็นคู่กันนะครับเพราะว่า ทางนู้นเป็นเหล่าของเขาเองเขาไม่ค่อยจะยอมรับให้เข้าฝูงเท่าไหร่ ปล่อยประมาณ 3:30ทุกวันนะครับ จนถึงประมาณสัก 6 โมงเย็นนู่นนะครับ เราจะให้เขาเดินไปเข้าคอกของเขาเองเขาไปลงน้ำลงท่าแล้วก็ แยกเข้าคอกใครคอกมันนะครับ ช่วงนี้สายสนตะพายสั้นทุกตัวเลย น่าจะเจริญเติบโตขึ้นดีอยู่ครับ การเลี้ยงแบบ บ้านๆผสมทุกแนวครับที่มีให้ทั้งแนวปราณีต ปลูกแปลงหญ้าเองอะไรเองครับทำไปทั่วแหละครับ ลองผิดลองถูกครับไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอกครับ เนี่ยครับ ก็ทุกวันผมก็ต้องมาเลี้ยงครับ พอได้ช่วงนี้โชคดีหน่อยได้ป๋าวิเชียรแกมาช่วยดูแลให้ เพราะผมต้องวิ่งหลายทาง นี่เลย แม่เงินหนุนนะครับ เนี่ย ไม่โตหรอกครับ ไม่ควายไม่ใหญ่หรอก เจ้าเพชร เจ้าเพชรกับเจ้าก้าวครับ พื้นที่ 5 ไร่ก็ล้อมรั้วใส่ลวดหนามไว้ บางคนก็หาว่าผมเลี้ยงแบบขี้เกียจขี้เกียจจะเลี้ยงไปทำไม แต่มันคือการเลี้ยงแบบสไตล์ของผมเองครับ ไม่ได้ซ้ำแบบใคร คิดอะไรไปก็ทำไปเรื่อยครับ ไม่จำเป็นต้องไปเดินตามใครหมดทุกอย่างแล้วครับผม ดูตามพื้นที่เราตามงบประมาณที่เรามี เนี่ยครับ แม่เนียงละออเนี่ย ตัวนี้ถือว่าแข้งขาใหญ่นะครับ หางยาวครับ เจ้าพูนทรัพย์มันกำหนดคลอดเดือนสิงหากันยานะครับ ประมาณต้นกันยานะครับ ก้าวเจริญไว้ วิถีความสุขแบบบ้านๆครับ เลี้ยงควายแบบบ้านๆ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเขาว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยครับ แปลงแทะเล็ม ครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับผม